สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ อี พี อี พี นี้ค่ะ ในยุคที่ มลภาวะก็มากมายในยุคที่การดำเนินชีวิตแบบเร่งรีบในยุคที่เราทานอาหารเข้าไปเราไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรต่อร่างกายเราหรือเปล่านะคะมีลูกค้าหลายท่านมากๆที่ทักเข้ามาสอบถามใน inbox ที่เพจนะคะแล้วก็สอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอดว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่จะช่วยดูแลร่างกายของท่านให้สมบูรณ์แข็งแรงและช่วยปรับธาตุทั้งสี่ในร่างกายของท่านให้สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ค่ะดิฉันภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวสตาร์ไลท์ตองหนึ่งของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ซึ่งเป็นสมุนไพรและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลร่างกายของท่านให้สมบูรณ์แข็งแรงช่วยปรับธาตุทั้งสี่และก็ปรับสมดุลภายในร่างกายของท่านทุกสัดส่วนให้แข็งแรง เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะทุกท่านคะสำหรับผลิตภัณฑ์สตาร์ไลท์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บอกไว้อย่างนี้ค่ะถ้าท่านนึกถึงการดูแลร่างกายให้แข็งแรงการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์หมอเส็ง ไม่ใช่ยาผลิตภัณฑ์สตาร์ไลท์ตองหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลร่างกายดูแล โครงสร้างในร่างกายของเราที่มันเสื่อม เพราะเราใช้ร่างกายของเรามานับกี่ปีกี่ปีแต่เราก็ต้องดูแลของเขาให้ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าร่างกายของเรามีร่างกายเดียวถูกไม่ถูกคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สตาร์ไลท์ตองหนึ่งจึงเหมาะสมที่จะดูแลไม่ให้ท่านแก่ง่ายดูแลให้สุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอดูแลให้เซลล์ในร่างกายของท่านดูเด็กและก็อ่อนเยาว์ลงนะคะช่วย ป้องกันหรือว่าช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงพร้อมที่จะเผชิญกับ มลภาวะหรือมลพิษต่างๆเมื่อภูมิต้านทานของท่านแข็งแรงแน่นอนค่ะว่า โรคหรือว่าอาการที่มัน จะถามหาเรา เมื่อเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงโรคเหล่านั้นก็จะ ไปจากเราโรคเหล่านั้นก็จะไม่ถามหาเราได้อย่างง่ายๆอย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงหรือว่าต้องการฟื้นฟูดูแลใบหน้าเราให้ดูเด็กและก็อ่อนเยาว์ลงในทุกๆวันนึกถึงผลิตภัณฑ์ตัวสตาร์ไลท์ตองหนึ่งขวดสีเหลืองขวดนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ ทุกๆท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และทานผลิตภัณฑ์หรือว่าทานอาหารเสริมที่มันช่วยปกป้องร่างกายของคุณให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และหากท่านใดสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ทุกๆท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดของเราได้นะคะ แอดหมอเส็งเจ็ดแปดเก้านะคะ หรือว่าจะเข้าไป ดูแลดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อยู่ที่หมอเส็งไออุ่นรักนะคะ และติดต่อสอบถามเข้ามาหาเรา เพราะเรามีแอดมินคอยตอบคำถามให้กับคุณ เราจะส่งสินค้าในทุกๆวัน และสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐสลันอุทาโย นักธุรกิจของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ